คู่หูคู่งาม ไม้มงคล 2024
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับพวกเราครับผม
คู่หูคู่งามนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยเทปนี้ทั้งเทปเลย
โอ้โห
เราเอาต้นไม้มงคล
จัดมาให้คือ
ทั้งปีเลยคุณผู้ชม
เมื่อปีที่แล้วเราก็จัดให้ไม่รู้กี่รอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปครับหลายคนเคยดูหลายคนจำไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของพวกนี้เราต้องมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆ
อัปเดตตลอด
แล้วต้นไม้พวกนี้คือไม่มีตกรุ่นตกยุคตกสมัยพี่กล้วยคือของมงคลอ่ะมันอยู่กับเรายังไงมันก็ดีเนอะ
ค่ะ ใช่ ปลูกได้ตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
นะ เหมือนนี่เลย
ค่ะ
ตรงหน้าผมนี่อันนี้ของดีของมงคลใครใช้แล้วก็ติดอกติดใจขอบอกเลยว่าทำกำไรมาให้ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วนะครับกับงาม1และงาม2ครับคู่หูคู่เดียวจบสยบทุกปัญหาพืชครับตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอุ้ยมากมายเลยเอาโปรโมชั่นเดิมที่เรายกมาจากปี
ค่ะ ค่ะ
2023 ก่อนพี่กล้วยตัวนี้ครับคู่นี้
ค่ะ
1,200 บาทแต่เราอยากให้คุณในราคาสุดพิเศษซื้อ 2 ชุดเราแถมอีก 1 ชุดในราคา 2,400 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ตกขวดละ 400 นะราคาเท่านี้เองใช่ไหมถูกมากถือว่าคุ้มมากแต่ตอนนี้เรามีโปรชุดใหญ่ที่เราอยากให้ทุกคนได้เขาเรียกว่าของคุ้มๆชุดใหญ่ไปครับกับโปรซื้อ
ใช่แล้ว ค่ะ
6 ชุดฟรีอีก 4 ชุดรวมทั้งหมด 20 ขวด
ค่ะ
ในราคา 24,000 บาทเหลือเพียง 7,400 บาทเท่านั้นตกขวดละ 370 บาท
70 บาท
โอ้โหคุ้มขนาดนี้แต่อันนี้
ถูกมาก
ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องซื้อนะ
ค่ะ
เอาที่ตามเขาเรียกว่างบมีเท่าไหร่ก็ช็อปโปรนั้นไปแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับโบเอาตามใจคุณผู้ชมเลยฮะ
รีบโทรมาสั่งเลยคุณผู้ชมนะ
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
ตอนนี้นะคะ โทรมาสั่งได้เลยอยู่ที่เบอร์ 082 442 3626
4423626 นะครับ
หรือแอดไลน์เกษตรงาม
แอดเกษตรงามครับ
รีบโทรมาสั่งตอนนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ย
ถูกต้อง
งามของเราฉีดไม้มงคลก็ได้นะคะคุณผู้ชม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกกันว่ามีอะไรบ้างแต่เมื่อกี้ลืมบอกของแถมไป
ค่ะ
ชุดใหญ่ชุดเซ็ตประหยัดที่ 7,400 บาทคุณจะได้เสื้อแขนยาวสุดเท่หลายคนถามมานะอยากได้เสื้อแขนยาวใส่ไปลงไร่ลงพื้นที่นะมันดีมากหรือตรงนี้
ค่ะ ใช่ อืม นี่
อันแน่รวยปลอดหนี้ครับคุณผู้ชมรวยปลอดหนี้อันนี้ไม่ใช่สกรีนเล่นๆมาใส่เองครับแต่ตัวนี้สำหรับตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ ใช่แล้ว
อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายไหมนี่อยากได้เสื้อจนต้องเป็นตัวแทนจำหน่าย
โทรมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ได้เหมือนกันนะครับจัดไปครับ 0824423626 เบอร์เดียวกันหรือคนที่ทำยอดถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งปีจัดไปฮะได้เสื้อตัวนี้สวยจริงคุณสีน้ำเงิน อยากได้กันใหญ่แต่เดี๋ยวต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเวลาไม่ค่อยเยอะเวลาทำเทปเนี่ยเวลาน้อยน้อย
น้อยมากค่ะคุณผู้ชม
นะจัดไปพี่กล้วยวันนี้ไม้มงคลมีอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ต้นแรกกันเลยนะคะ
เริ่มเลย
คุณผู้ชมนะ
จ้า
ไม้แรกเนี่ยก็คือกุหลาบหินคุณผู้ชม
อ๋อนี่เป็นหน้าตาแบบนี้นะ
เป็นไม้ขนาดเล็กคุณผู้ชม ถ้าบอกว่าถ้าออกดอกจะร่ำรวย มันจะออกดอกยากนะคุณผู้ชมกุหลาบหินเนี่ยคุณดิน
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราปลูกคล้ายๆกระบองเพชรที่ปลูกถ้าปลูกแล้วดอกมันออกได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะร่ำรวยหรือไม่ก็บ้านนั้นจะมีโชคมีลาภในงวดนั้นนะคะ
เฮ้ย ที่บ้านก็ออก
มีความเชื่อว่าปลูกแล้วมันร่ำรวยคุณดิน
ที่บ้านก็ออกบ่อยไม่ถูกหวยเลย
กุหลาบหินเนี่ย
<laughs> ของแบบนี้
รอหน่อยนะรอหน่อยนะคะ
รอหน่อยนะรอหน่อยนะ
โอเคค่ะ ต่อมานะคะเป็นต้นเงินไหลมา ไหลจริง ๆ คุณดิน
ชื่อไหลมาแค่นี้เลยเหรอ
โอ้โห ต้นเงินไหลมาเนี่ยปลูกตรงไหนนะแค่โยนทิ้งอ่ะขึ้นเต็ม
พูดง่ายว่าขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายคุณผู้ชมงอกง่าย
งอกง่าย
เผาไฟก็ยังขึ้นอ่ะพ่อเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โหที่บ้านเต็มเลยคุณผู้ชมเนี่ย ในสวนยางมันขุดตอมันยากเขาบอกว่ารากยางมันจะไม่ขึ้นน้ำยางไม่ออก
โอ้โห ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ยังขึ้น
เนี่ย
ไอ้ตายเถอะ
เผาต้องเอาไปเผา
ต้องเอาไปเผา
ใช่ค่ะมันขึ้นง่ายนะคะ
โอ้โห
เป็นความเชื่อเขาเชื่อบอกว่า ต้นนี้ทำมาหากินจะสะดวกค้าขายคล่อง
ตามชื่อเลยนะ
ก็ไหลมาไงคุณผู้ชมปลูกตรงไหนโยนทิ้งไหนก็คือไหลไปเลย
ไหลมา
ใช่
ไหลมาเรื่อยๆแต่ขอเป็นของดีๆนะไหลเข้ามาเข้าบ้านนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยเขานิยมใส่กระถางกันคุณดิน
นี่
ต่อมานะคะ ต้นพุทธรักษา
พุทธรักษา
อู้ชื่อก็ดีเลยคุณผู้ชม
อันนี้ดีเด็กๆนี่เขาจะอยู่ในช่วงไหนนะไหว้ครูป่ะหรือเปล่าหรือผมไม่แน่ใจพุทธรักษาผมจำได้มีช่วงหนึ่งที่โรงเรียน
ไหว้ครูต้องดอกเข็มหรือเปล่า
ดอกเข็มนั่นน่ะสิแล้วผมจำจากไหนพุทธรักษาอ้าวขอโทษละกันขอโทษละกัน
ไม่มันจะมีเทศกาลอยู่ที่มันออกดอกเหลืองหรือแดงเนี่ย แล้วเด็กจะชอบเก็บ
นั่นสิหรือที่โรงเรียนเรามีแล้วมันจะมีเม็ดๆใช่ไหม
นะ ใช่ใช่ใช่ ต้นนี้นะคะมีความเชื่อว่าปลูกในบ้านจะทำให้ครอบครัวสงบสุขนะคะปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะคุณดิน
ดียังไงมงคลยังไง ชื่อดีนะ ครับพุทธรักษานะ
ค่ะ
ชื่อของผมแล้วเหรอ
ใช่ต่อมา
แม่คุณสกิดก็ได้นะ <laughs> ผมก็ฟังเพลินมาของผมบ้างต้นนางกวักโอ๊ยค้าขาย
ชื่อก็รู้แล้วนางกวัก
มากวักมานี่มานี่มานี่มาดูอันนี้ดียังไงไม้มงคลครับชนิดนี้เป็นที่นิยมในกลุ่มคนค้าขายอย่างที่บอกไปนางกวักกวักเงินกวักทองกวักลูกค้าเข้าร้านนะฮะเพราะเชื่อว่าถ้าปลูกไว้บริเวณร้านค้าจะทำให้มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยนางกวักนี่นะต่อมาอันนี้แล้วใช่ไหม
นี่ ค่ะ
ว่านนางคุ้มถึงยังอันนี้
นี่ว่านางคุ้มว่านนางคุ้มเนี่ย
หน้าก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เหมือนกันนะแต่อันนี้น่าจะใหญ่กว่าไหม
มันเหมือนใบมันใหญ่กว่า
ว่านนางคุ้มนะครับเป็นไม้มงคลประเภทว่านครับที่มีความเชื่อว่าเป็นว่านแห่งน้ำถ้านำมาปลูกไว้ในบ้านจะทำให้คนที่อยู่ในบ้านนั้นปลอดภัยจากเหตุไฟไหม้เฮ้ยนี่ดี
ค่ะ ค่ะ นางคุ้ม
หรือเรื่องเดือดร้อนต่างๆ
ค่ะ
อันนี้เรื่องไฟไหม้นี่เพิ่งมีข่าวไปนี่จริงๆยังไงครับ
นี่ ให้ข้อมูลนิดนึงเนี่ย เขาบอกว่าปลูกว่านนางคุ้มเนี่ยจะรอดพ้นต่อคดีความ
เฮ้ยด้วยเหรอ
ใช่
ถ้าคนมีความเชื่อนะแต่ไม่ใช่แบบว่าไปทำชั่วมาแล้วจะแบบ
ใช่ใช่ ไม่ได้
คุณจะมาพึ่งว่านผมบอกเลยนะไม่ได้นะ
ไม่ได
คือว่านพวกนี้เขาก็คล้ายๆแบบทำดีผีคุ้มอ่ะถ้าคุณทำคุณต้องทำดีคือของพวกนี้ถึงจะช่วยคุณได้ไปบอกงี้โอ้โหพี่โจเราปลูกเต็มบ้านไม่ได้มา
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> ไม่ได้
ต่อมา
ค่ะ
ที่ผมใช่ไหมสับปะรดสี
สวยนะ
นี่ครับในแง่ของความเชื่อด้านโหราศาสตร์นะครับการปลูกสับปะรดสีนั้นจะช่วยให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรคนั่นเองจ้ะมาต่อมา
ค่ะ ค่ะ ต่อมาต้นอะไรอีกคะ
กระดังงาจ้า
โอ้ยกระดังงานั้นงามวิไล
นี่ที่เขาชอบแบบแม่ไม่เหมือนกระดังงารนไฟใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมคือพอถ้ารนไฟแล้วกลิ่นจะหอมนี่
ค่ะ ใช่
นะถ้าปลูกกระดังงาไว้ในบ้านความเชื่อโบราณนะครับจะทำให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองมีราบยศสรรเสริญ
ดูมีมดแดงเต็มเลยคุณดิน
นี่ไงเห็นไหมมาตอมไงเขาชอบมาแบบ
<chuckles> ค่ะ
นี่เปรียบเหมือนนี่สาวโสดสาวแม่ไม้นี่มีเสน่ห์ใครๆก็จะมาแบบ
อ๋อ
กลิ่นหอมด้วยไงเนี่ยมดก็ยังมาแต่มาเยอะขนาดนี้ไม่ไหวนะ
รุมล้อม ค่ะ ไม่ไหวเก็บไม่ได้เลยนะเก็บมาดุมไม่ได้ <chuckles>
คุณใช่แล้วถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนี้ก็สับรางวุ่นวายไปหมดนะ
ใช่ค่ะ
มาต่อมายังมีอีกใช่ไหมโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนโอ้ยอันนี้
ค่ะโป๊ยเซียน สวยจริงโป๊ยเซียนเนี่ย
เคยเป็นไม้มงคลที่ฮิตมากๆอยู่พักใหญ่ผมจำได้ว่าในยุคหนึ่งคนเล่นจริงตอนนี้ก็ยังมีนะแต่ยังไม่ได้ฮิตเหมือนเมื่อก่อนแล้วเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งเทพทั้ง8บนสวรรค์เมื่อปลูกไว้ในบ้านนะครับจะมีดอกครบทั้ง8ดอกจะทำให้บ้านมีความสงบสุขไม่มีปัญหาใดๆมารบกวนครับอันนี้เราจะพอแค่10ก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้เอาแค่10ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาต่ออีก10ได้เนาะได้เนาะได้สิเนี่ย10อย่างเนี้ยแต่ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนักไปทางไม้กระถางใช่ไหมพี่กล้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำให้ผมนึกถึงที่เราเคยมาพูดคุยกัน คือถ้าปลูกไม้กระถางพวกนี้มีข้อห้ามใช่ไหมว่าอย่าวางใต้ชายคาอย่าให้น้ำที่ตกชาย่คาโดนนี่
ใช ใช่เลย
ผมเห็นหลายบ้านนะปลูกไม้กระถางแล้ว
และและที่สำคัญอ่ะ
เออ
ต้องวางให้ถูกจุด สำคัญเลยวางให้ถูกจุด
เรื่องการวางใช่ไหม
ส่วนมากแล้วไม้มงคลต้องปลูกไว้หน้าบ้าน
ไม่มีใครไปปลูกแบบว่าไม่มีที่ไปปลูกไว้ในครัว
อ๋อเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
ได้ใช่ไหม
เหลืออีกสองได้โอเคโอเคมา
ต่ออีกสองได้ มาเราสบายสบายกันอยู่แล้วคุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมเรียกร้องมาไง
ได้
อ่ะต่อด้วยกระดุมทอง
กระดุมทองสวยเหมือนดอกเดซี่เลยคุณดิน
อันนี้สวยนะเขาบอกว่า ใช่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกกระดุมทองไว้ในบ้านนะครับจะช่วยให้คนปลูกเนี่ยมีโชคมีลาภนี่มีบอกมีลาภด้านความรักก็แปลกๆมีโชคด้านความรักนะฮะและถ้ามีคู่ครองนี้ก็จะรักกันเขาเรียกว่าอายุมั่นขวัญยืน
อ
นี่มา
ก็เหมือนดอกเดซี่เนาะที่เขาให้แทนใจกันอะ
ใช่ใช่นะ
คล้ายกันเลยกับดอกเดซี่
นี
นะคะ
่ใครจะปลูกไว้นี่โอ๊ยแต่ผมจำได้ว่าสมัยแบบผม puppy love แฟนผมเคยซื้อให้ไอ้ดอกอย่างเงี้ย
นี่
เป็นยังไงล่ะแต่เด็กมากเลยนะแล้วก็ตายผมเลี้ยงไม่รอดหรอกตายตาย
<chuckles>
<laughs> ต่ออีก
ต่อมานะคะ
ต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่งคือต้นวิรงรองชื่อเพราะนะคะวิรงรองเนี่ย
เฮ้ยชื่อเพราะว่าอ่ะ
นะ หรือพลับพลึงนั่นเองนะคะ เป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าสรรพคุณเนี่ยไล่สิ่งไม่ดีต่างๆ
ดียังไงดีไง
หรือ
ครับ
สิ่งที่เป็นอัปมงคลเนี่ยออกจากบ้าน
อืม
เคยบอกไว้ตลอดว่าพลับพลึงต้องปลูกไว้มุมบ้าน
ใช่
อยู่บริเวณรั้วบ้านเนี่ยมันจะดี เพราะมันจะไล่ขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป
ใช่ อันนี้เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมว่ามันควรจะวางไว้ตรงไหนอย่างไรใดๆคือเราเคยทำเทปนั้นไปแล้วถ้าใครสงสัยอันนี้จริงๆแนะนำว่าไลน์มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไลน์มา
หรือลองถามเข้ามาเยอะๆก็ได้ถ้าเอามาเยอะๆเดี๋ยวเราเอาเรื่องพวกนั้นมาอีกก็ได้
ได้ได้
ว่าฮวงจุ้ยบ้านเกี่ยวกับการปลูกพืชใดๆ
ได้เดี๋ยวเอามาให้
อันนี้สำคัญคือเรื่องแบบนี้ใช่ไหมพี่กล้วยถ้าเรานำมาทุกอย่างเวลาไม่พอจริงนะ
ไม่พอ
มันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นต้นปีเนาะเราต้องอัปเดตต้นไม้มงคลก่อนเผื่อว่า
เออ
คุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยจะซื้อบ้านใหม่หรือเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่
อืม เออ มาฟังเนี่ยแล้วก็ไปหาซื้อมาก่อนแล้วถ้าไม่ทันใจเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะถ้าคุณพ่อแม่ถนัดการ search Google ก็หาได้ว่าอันนี้ปลูกตรงไหนดี
ใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่ทันใจโทรมาถามพี่กล้วยก็ได้เนี่ยเบอร์ตรงนี้แหละผมให้โทรหาพี่กล้วยทั้งนั้นนะ
โทรมาเลยคุณผู้ชม
แต่ดูเวลาด้วย
วันนี้
เออ
แหมแฟนคลับตัวยงเราโทรมาอีกแล้วทีมงานเราบอก
จริงเหรอ
โทรมาอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณดิน
ไป
มีทีมงานฟ้องว่า โทรมาหาอีกแล้วเนี่ย
โทรมาสั่งงาม
ไม่สั่ง โทรไม่สั่งเลยเนี่ยถ้าจีบหมอกล้วยต้องลงทุนหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
<laughs> โทร นี่หนุ่มๆพวกนี้นี่เขา
บอกเลยนะหมอกล้วยยืนยันคำขาดเลยนะ
ครับ
เงินไม่มากพอหมอกล้วยไม่รักนะ
คุณแต่งงานไปแล้วคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยว คือแต่งงานแล้วแล้วหมอกล้วยไม่ผิดผีด้วย ชอบได้เพราะว่าเราเข้าใจในฐานของแฟนคลับแต่ถ้าโทรมารบกวนแอดมินหลังบ้านเราบล็อกนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอันนี้เราเข้าใจเรายินดีถ้าจะโทรมาแต่บางทีอ่ะถ้าแบบไม่ได้สั่งอันนี้ทางแอดมินน่ะเนาะเขาก็อยาก
เราบล็อกนะ ค่ะ สงสารเขา
จะทำงานอยากจะรับออเด่อร์คุณพี่มาคุณกล้วยอยู่ไหม
ใช
พี่อยากจะคุยไอ้มันก็
หรื อโอนเงินมาเลยครั้งละ300 บาทในการคุยแต่ละครั้งให้แอดมินก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
เดี๋ยว อยู่ดีก็หารายได้
นะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่อะไร
นะ
คุยเป็นครั้งเป็นคราวมันนานมันทำให้เสียเวลาการงานของเขา
บางทีคนที่อยาก
สงสารเขาเขาไม่ได้ค่าคอมมิชชั่น
คนที่ใช่เขา
นะ
นะพี่แอดมินเนี่ยเขาต้องมีเรื่องการค่าคอมอย่างที่พี่กล้วยบอกเนาะใดๆถ้าแบบมัวมาโอ้พี่กล้วยยังไม่มาคุณพี่ใดๆคือเขาก็เสียเวลาทำงานเขาไป
ใช่ ใช่เขาจะตัดโดนตัดสิทธิ์สายไปอีกสายหนึ่งนะคะมันเสียเวลานะ
นะ ใช่ นะแล้วเขาก็จะหมั่นหน้าพี่กล้วยเอาด้วยนะครับมีคนโทรมาพี่กล้วยแบบนี้
ใช่ ค่ะ มี คนชอบเยอะเกินหมอกล้วยทำใจยากแล้วเนี่ยต้องไม่สวยแล้วเนี่ย
โอ้ยตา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 ยยิ่ง
แต่ใครที่สั่งงามคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือรีบโทรมาเลยนะ
ครับ ด่วนๆนะ
ด่วนๆเลยโทรมาเลย
กับโปรที่เราบอกไปคุณผู้ชม่อาจจะเป็นโปร
ใช
2,406 ขวดก็ได้หรือจะเป็น
ค่ะ
7,400 ก็ได้หรือจะเป็น 4,800 ใดๆ เอา
มีไปถึงแสนเลยคุณผู้ชม
มี
หลังบ้านสอบถามได้เลย
ตามนั้น ได้เลย
ใครที่สนใจเป็นตัวแทนเนี่ย ซื้อ 12,300 บาทคุณผู้ชม
ใช่
มันได้ของแถมเยอะนะคะ
ได้เลย
แล้วก็ต้นทุนถูกลง แล้วก็ไปขายคู่
ใช่
1,200 กำไรสบายมาก
ครับ เนี่ย
นะ
ง่ายๆแค่นี้เองครับนะเอาตามกำลังทรัพย์ของเราว่าเราถนัดแบบไหนอาจจะลองใช้ก่อนเฮ้ยถูกใจปุ๊บอยากเป็นตัวแทนได้ไม่ติดไม่ว่ากันนะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตไม้มงคลกันต่อตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คู่หูคู่งาม